แอดมินครับ แอดมินครับอยากถามหน่อยครับอ่าเรื่องการแต้มบ้านเนี่ยก็คือสมมุติผมซื้อบ้านมาแล้วอะแต้มบ้านหลังเก่ามาอยู่หลังใหม่เนี่ยได้ไหมหรือว่ายังไงเห็น
ครับว่าไงครับ
ที ซี บอกว่ามันมีอ่ะ
มันเก็บได้สองเดือน
สองเดือนเหรอคือถ้าเกินสองเดือนคือไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ยังไงคืออะไรคืองง
ใช่ครับ
แล้วตอนเนี้ย
ก็คือ
เจ เค เลยสองเดือนยังอ่ะ
สองสองเดือนเนี่ยคือต้องต้องรีใหม่ครับแล้วก็ต้องเก็บแต้มใหม่
แล้วเกินสองเดือนยังครับ
ของ เจ เค เหรอครับ
ใช่ใช่
ต้องต้องถาม ที ซี เลยนะครับลุง
อ๋อต้องถาม ที ซี อ่าแล้วก็ตอนเนี้ยรถผมมันบั๊กครับ
นะครับ อ่ะอันนี้ก็ต้องแจ้ง ที ซี เหมือนกันเพราะว่าตอนนี้
โอเค
ที ซี เป็นคนทำรถครับ
โอเค ไป มาเพื่อเฮียอะไรก็ไม่รู้ โคตรแรงไอ้เหี้ยแรงกว่าสามสี่ปะเนี่ยตอนเนี้ยถ้ามันเหินทะลุเนินเนี้ยแสดงว่าแรงกว่า ไม่ทะลุ เบากว่าไม่แรงเท่าสามสี่ ถ้าอย่างเงี้ย เราไปบอกเขาขอ remap สามสี่ได้ปะ ขอเหมือนสามสี่ทุกอย่างอะ น้องกำลังงงมึงคิดว่าสามสี่กูมันดีมากเหรอนะไอ้เหี้ยกูถามจริง ทีซีครับ
ลุงลุงครับ
ครับ
เก็บ
ลุงลุงเอารถเข้าไม่ได้ครับลุง
เก็บรถด้วยครับลุง
เอาเหรอ
ลุงเอารถเข้าไม่ได้ครับ
ลุงเอารถออก
ครับครับ
มันมันมันไม่มีกฎไม่ใช่เหรอ
ก่อนลุง
ไม่ได้ไม่ได้ครับลุง
มันมีกฎปะ
เออห้ามห้ามครับลุง
ใครห้ามอ่ะมีกฎปะล่ะมันไม่ไม่ได้มีกฎนี่
ไปลุงจะทำ
อ่าแต่
มันไม่มันไม่มี
เขาดูไม่ได้ครับ
ครับ
แต่มันดูไม่ไม่สวยงามครับลุง
เอาแต่มันก็
ครับ
ลุงจะทำ
คุณก็สร้างกฎมาสิผมเชื่อหลักในกฎของทีซีอยู่แล้วครับ
อ่าลุงติดต่ออะไรครับ
อ่าติดต่อเรื่องรถกลับบ้านนะครับ มีใครคุยได้ไหม
รถกลับบ้าน
อ่าเดี๋ยวเรื่องบ้านกำลังเดี๋ยวกำลังมาครับลุงเรื่องเรื่องเรื่องที่ลุงจะถามใช่ไหมครับ
รถ
ใช่ใช่ใช่
อ่าเดี๋ยวลุงรอสักครู่นะครับ
แล้วเรื่องรถล่ะครับโมเดลบัคครับ
ครับผม
แล้วก็อยาก remap ครับเพราะว่า remap เพื่อนเมื่อเดือนที่แล้วไปอ่ะคือยังไม่ได้ remap ใหม่เลยอ่ะ
อ่าลุงจะ remap คันไหนครับ
คันนี้ครับแล้วก็มัน bug ด้วยครับต้องการเปลี่ยนโมเดลเป็น อาร์ สามสิบสี่ ครับ
ฮะ
เอ่อ
เห็นแล้วลุงเดี๋ยวโมเดลเป็นอาสาม
ต้องแปลงเยอะลุงน่าจะต้องทำเรื่องยาวครับ
ทำเรื่องยาวไหมครับแปลงได้ไหมคือซีเวียมันแปลงได้
เดี๋ยวของ ลุง มันแปลงใช่มัน
ลุง
อยู่แล้วอ่ะ
แปลงมัน
ไม่
มันนิสสันเหมือนกันผมเข้าใจนะ
ลุงลุง
ใช่ body เดียวกัน
แต่ว่ามันเอ่อมันทำเรื่องยากครับตอนนี้
เอาเหรอเอางั้นก็
ใช่ใช่ใช่
ลุงน่าต้องยกคันใหม่ครับ
ก็ตอนนี้คือ remap ต้องติดต่อที่ใครครับ
อันนี้รถมันเป็นอะไรครับ
อ่ารถบัสครับอ่าลองดูก็ได้ผมขึ้นให้ดูอ่าอันนี้เรื่องบั๊กหนึ่งเรื่องนะคุณดูไฟไฟท้ายผม
ครับ
อ๋อ โอเค
เห็นนะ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 
อ๋อ
อ่า
อ๋อโอเคครับ
อ่าหนึ่งบั๊กแล้วนะหนึ่งบั๊กแล้วนะ
ไอผมรับเรื่องไปผมรับเรื่องไป
อ่าอ่าไม่ไม่แล้วคุยกับใครอยากคุยกับคนที่รับเรื่องโดยตรงเลยอ่ะ
ได้ได้ครับ เอ่อคนที่รับเรื่องโดยตรงลุงลุงน่าจะคุยไม่ได้
เออเป็นตุ๊ดครับ
อ๋อเป็นตูดอ๋อโอเคแล้วก็
เออ ใช่
ครับผม
อยากคือตอนนี้ remap เนี่ยคือเราต้องได้ remap ปัจจุบันใช่ไหมครับ เราต้องบอกไหมว่าผมต้องการเลี้ยวต้องการความแรงต้องการต้นแรงหรือว่าผมต้องไม่ไม่บอกหรือว่าบอกได้ ถ้าผมบอกว่าอยากได้เหมือน
บอกบอกได้ครับบอกได้ครับ
R ผมอยากได้ผมบอกว่าอยากได้เหมือน
บอกได้ครับบอกได้
อาร์ สามสิบสี่ นะได้หรือเปล่า
อันนี้ต้องต้องต้องอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อ่ะลองลองไปถามให้หน่อยได้ไหมขอขอขอล่ามคนหนึ่งได้ไหมให้เขาให้เขามายืนตรงตรงไหนก็ได้ขอล่ามคนหนึ่ง
โอเค
ได้ได้
อ่ะถ้าจริงๆนะ อาร์ สามสิบสี่ ถ้าเทียบกับรถไนท์อะรถไนท์ดีกว่าแต่ว่าผมเคยขับแบบนี้มาตลอดสองสามปีไง ถ้าผมคิดว่าถ้าผมได้ขับแบบเก่าแบบท้ายปัดๆหน่อยอะผมมองว่าผมขับเข้ามากกว่ารถที่มันดีรถที่มันเลี้ยวง่ายแล้วมันไม่ปัดเลยอะผมไม่ชอบแบบนั้นอะ อยากได้แบบเลี้ยวแล้วปัดตูดปัดหน่อยอะไรประมาณเนี้ยอยากได้คุมยากๆอะ
ครับ
ครับครับ
ต้องรอประกาศ
คือ
remap ปะลุงตอนเนี้ยครับ
ไม่แต่ว่าของเขาบอกว่าของแก๊งได้ได้เป็นเดือนเดือนไม่ใช่หรอเดือนเดือนละหนึ่งคัน
ต้องรอประกาศเหมือนกันครับ
อ๋อต้องรอประกาศนานไหมประกาศวันไหนครับ
ใช่ใช่ครับเดี๋ยวก็
ประกาศวันไหนพอพอพอรู้ไหมครับ
ไม่แต่ตอนเนี้ยรถผมมันบั๊กไงรถผมมันบั๊กนะ ไม่ใช่แบบว่ามาให้ remap เฉยๆนะรถมันบั๊กด้วยอะ สุดท้ายมันก็ต้องแก้เลยหรือเปล่าถ้ารถมันบั๊กอะ
ลุงก็บอกว่าของเขามันมันมันลดบั๊กด้วยอ่ะ มันมันมันต้องรอ remap อย่างเดียวครับลุงต้องรอประกาศเลยอะครับ
อ่ารอได้ครับแล้วก็ถ้าถามว่า เอาแบบไหนนี่ได้ไหมหรือว่าไม่ได้ครับหรือว่าต้องเป็น remap ปัจจุบัน
เออลุงก็ถามว่าต้องต้องถ้าถ้าเป็น remap เนี่ยสามารถมาสามารถเช็คได้ไหมว่าเป็นเป็นแบบไหนก็คือ fix ได้ไหมอ่ะว่าเป็นแบบไหน
ใช่ fix ได้ไหมว่าเป็นแบบไหน
เออสามารถเลือกได้ไหม
เลือกได้ไหมเพราะว่าผมก็ไม่รู้ไงว่าอยากได้ต้นแรงหรือว่าอะไรแต่ว่าผมสามารถบอกได้ไหมว่า
อ่ะ fix fix ได้ครับลุง fix ได้ครับ
เอาแบบว่าเหมือน อาร์ สามสี่ ได้ไหมครับ
อืม อ่ามันมันมัน fix ได้ทุกอย่างเลยครับลุงเป็นแบบไหนแต่ว่ามันต้องรอมันต้องรอประกาศ remap อะครับ
อ่าอ่าเข้าใจเข้าใจก็คือ fix ได้หมดเลยก็คือแบบอยากได้รถเหมือนแบบ
ครับผม
ไอ้ไนท์ก็ได้ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ครับคือต้องลุงสามารถแจ้งได้เลยว่าว่าต้องการแบบไหน
อ๋อโอเคโอเค
ใช่แต่ว่าว่าต้องรอประกาศอย่างเดียวครับลุง
โอเคได้ครับได้งั้นรอประกาศนานไหมอะประกาศประกาศอะ
ครับผม ครับ อันอันนี้ไม่ไม่แน่ใจเลยครับลุงเดี๋ยวเขาจะประกาศนะครับ
โอเค
ครับผม
แต่รถมันบั๊กนะ
ครับครับ
เอ๊ะ
เอาผิดทางโทษทีครับโทษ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 ผิดทางผิด
ลุงลุง
โอ้โห
ทาง ผิดทาง โอ้ยชิบหายแล้วไอสัตว์
ออกได้ไหมน่ะ
ชิบหายละ
อ่ะเราจะออกได้ไหมน่ะ
เอาเอาเอาได้ไหมครับ
แป๊บนึง
ทีพีออกเลย
เอาหน้าออกได้ไหมครับลุง
แป๊บนึงนะ ไอ้เหี้ยมันขึ้นไม่ได้ด้วยอ่ะ แป๊บนึงเอาหน้าออกนะขอขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะผิดทางผมหลงทาง ไอ้เหี้ยรถติด
เปิดคันเร่งลุงค้างไหมครับ
เดนนี่เดนนี่ เดนนี่
และนี่น่าจะเหม่อครับลุง
แดนนี่เหม่อครับแดนนี่เหม่อครับลุง แดนนี่เหม่อครับ
แป๊บนึงผมเลี้ยวก่อนแป๊บนึงระวังระวังระวัง
บอกแล้วบอกแล้วบอกแล้ว
กำลังออกครับตัวทีครับผิดทางครับไม่ได้ก่อกวนนะ
ครับครับ ครับ
ไอ้เหี้ยเอ้ยชิบหายแล้วเวรตะไลแล้วรถออกไม่ได้ ออกไม่ได้
ลุงไปพาวไหมครับเดี๋ยวไปส่ง
ดันดันตูดได้ไหมลองดันตูดให้ผมหน่อยดิ
ไม่ได้
ได้ไหม เฮ้ยได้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 
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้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  ชิบหายแล้วติด อุ้ยอุ้ย
นี่ครับช่วยช่วยกันร้านครับช่วยกัน
ลองปล่อยเลยลองปล่อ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 ยไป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  ฮึบ ฮึบ อันนี้ผมเดี๋ยวผม โอเคได้ละได้แล้วครับ